สี่ถ้วยบ่ประมาณ
สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกๆ ท่าน ภายในประเทศหรือต่างประเทศ อยู่ดีมีแฮงทุกๆ ท่านเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเอฟซีอาเตะแม่ใหญ่เขียว อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรืองทุกๆ ท่านพี่น้องเอ้ย มาพบพ้อแม่ใหญ่เขียวอีกแล้ว คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย <coughs> แม่ใหญ่เขียวแล่นนำอาเตะพี่น้องเอ้ย หลานชายพามาฮอดฮ้านค้าบาดนี่ <coughs> ว่าอาเตะเนี่ยเพิ่นสิมาเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเอ้ย รอชมเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลมหนาววอยๆ พี่น้องเอ้ย ฮักษาสุขภาพซ่อยกันเด้อพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่เขียวก็เป็นหวัดเป็นไอคือกันพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็สิอวยไปหาหลานพี่น้องเอ้ย ถ้าเลาะไปเขตบริเวณถนนหนทาง บ่อนเฮือนแม่ใหญ่เขียวมาแล้วก็ ขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆ ว่าอาเตะเฮ็ดหยังเนาะ ป้าโตเนาะ เลี้ยงเพิ่น
เบิ่ง เบิ่ง
สบายดีป้าลุง
อยู่ดีมีแฮงลูกหลาน อยู่ดีมีแฮง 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 ขอบใจหลายๆ ลูก ขอบใจหลายๆ เบิดสุคน ลูกหลาน เตะแล่นมาพามากินอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ กินยำๆ ลองชมลองเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าติกินหยังเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นคีบไม้ถูเพิ่นสิกินแนวใดพี่น้องเอ้ย
เออ แซ่บบ่ ฮ้องป้าลุงกินมาม่าเร็ว
เอาฮ้องป้าลุงกินมาม่าลูกอะ
เร็ว
เอาสบายดีซะลูกล่ะ
เร็วเร็ว
พี่น้องเอ้ย มาแต่กินหมดบ่สบายดีป้าลุงเลยเนาะ หิวแฮงแต่ว่า
เอาใส่บักพริก
บักพริกบ่
บักพริกพุ้น บักพริกอยู่ลุ่มพุ้น ไปเรียกพุ้นแหละ พุ้น
หนาวเด้
เอามาเบิดน่ะ อันนั้นก็เอามาน่ะ
หนาว
เอานั่นน่ะ เอามา
มีแต่เด็กๆ พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวอันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะ <coughs> มีจักถ้วยเนาะ ได้สี่ถ้วยบ่ บ่คุบบ่คุ้ยกันบ่ลูกบ่ หึ อีนางถ้วยนี่ได้ถ้วยอันนี้นาง ถ้วย 4,000 บ่
แซ่บบ่สู
อิหยัง บ่วง
สี่ สี่ห้า 20 เอามาอีกให้หมออันนั้นกินนำอีกแน่ ถ้วยหนึ่งนี่ได้หมอสับหมอนี่เลย มาสองถ้วยเด้อ เอาถ้วย 5,000 เด้อ มันจังสิอันน่ะเด้อ
แป้งนัว
ให้ทั่วถึงกันนะ ลูกๆหลานๆเนาะ สิกินผู้เดียวก็บ่เป็นได๋ ต้องให้กินนำกัน ส้มอาเต้กินพี่น้องเอ้ย เบิ่งไม้ถูทางตาเด้อลูก
ใส่ตัวใดก็บ่คักเนาะ
แซ่บบ่
เอาใส่
เอ้ย
น้ำอยู่แดงหมดเลย ตัวใดแม่ น้ำแดง
ใส่น้ำตาลติปรุงอ่ะ
ใส่แล้วน้ำตาล
ใส่แล้ว
น้ำตาลก็ใส่ แป้งนัวก็ใส่
เด็กๆมักกินหมูมากนะ
เอาไว้
สังเกตเด้อพี่น้องเอ้ย พระเอกของเฮาบ่ได้สนใจนำนบนำขาบเลย
เต้ สวัสดีป้าลุงเอาไว้
เบิ่งเพิ่นกินพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
มันบาง
บางหลายพวก
เล็บหมดหน้าพี่น้อง
ใส่แล้ว
สังเกตเด็กๆกินพี่น้องเอ้ย กินแซ่บกินนัวเนาะ
เต้ แซ่บครับ ขอปลาลูกแม่แซ่บไว้
เอาฮ้องป้าลุงกิน อันกินนำลูกล่ะ
บ่
โอ้ย แล้วจะว่ากิโลกินแบบซั่น ลูกจะว่าบ่ลูก ย่านกินบ่อิ่มบ่ลูก หลานจะกินบ่อิ่มบ่ แม่สิให้กินอีกคันว่าบ่อิ่มนั่น
เอาก็ห้าม
แม่สิจ่ายให้กินอีกคันบ่อิ่มนะ
กินเอา กินเอา
พี่หล่ามานั่งกินพี้ลูก มันบังน้องลูก มันบังกล้องลูก มานั่งกินอยู่เตียงลูก เฒ่าเกตลูก
พี่มานั่งข้างแม่พี่ได้ลูก นี่ นี่ให้อัน
เอาบ่วง เอาบ่วงมาใส่น้ำมาเบิดนะ เอาไปด้วย แล้วใส่น้ำมาเบิดนะแม่
จบคลิปก่อน
นั่นเด้ พู้นน่ะเด้ สินะลูก
กำลังลวก
กำลังลวกบ่ ลวกให้เบิดสุคนนะ
โอกาสหน้าพี่น้อง ปลา
แม่ยายเขียวสิจ่ายดอก ถ้วย 4,000 สี่จักคน สอง สี่ หก เจ็ด สี่เจ็ด
ปลาเต้
สี่เจ็ด 28 แม่นบ่
เต็มเลย
สี่เจ็ด 28 นางโพนบ่กินบ่เนี่ย
เออ เต้
แล้วไปเก็บ
พี่น้อง
ลูกหลานไผก็อยากกินเนาะพี่น้องเนาะ มาส้มนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เด็กๆกินพี่น้องเอ้ย
กระตา
อย่าไปดิ
ยังบ่ให้คนกินเอง ป้อนคนบ่ กินบ่เป็นบ่ ไอ้ก้าวนะ แน่ ไอ้ก้าวบ่เก่งเท่าไอ้อันอาเต้ซ้ำ เกิดก่อนยังกินบ่เป็น ยังให้แม่ป้อน เบิ่งดูอาเกเต้นะพวกพี่น้องเอ้ย มาส้มนำกันพี่น้อง
นั่นนี่แค่กินข้าว
นั่งอยู่กลางได้
เออ มันคิดไม่ถูกเลยนะ
เอามาอ่านพูดนะ พูดมันไหนยังบูมัน
นี่ปลาลูกครับ แคทนะฮะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นกินเนาะ มาลองชมเบิ่งพี่น้องเอ้ย การพัฒนาของเด็กๆ เนาะ
บ่แม่น น้ำปลา
ป้อนให้น้องกินโลดลูก ป้อนให้น้องกินโลด
เองไปก่อนนะ เอง
อาอีเด้ เบิ่งดู โอ้ อาอีใส่บ่วงพี่น้องเอ้ย อาเต้เอามาสู่พี่น้องเอ้ย <laughs> วิธีกินของเพิ่นบ่ดูพี่น้องเด้อ เพิ่นสิกินแบบใดเบิ่งนำกันพี่น้อง น้องเอ้ย ลองชมเบิ่ง เบิ่งมาทางตาได้ลูกละ มันทางตาได้ ยังบ่เอาบ่วงซดลูก
เฮาเฮ็ดก็บ่เป็นเฮา
บักหล่าเฮ็ดบ่เป็นบ่
นี่ก็เฮ็ดบ่เป็น นี่ก็เฮ็ดบ่เป็น
อ๋อ โทษสมความเลยของไผน่ะ ของเอ้ยหมวย
กิน
เต้
เต้
มือไปถืกบ่ลูก เอาแบ่งให้อันน้องหมวยแหน่ แบ่งกันแหน่ลูก แบ่งกันแหน่ แบ่งกันแหน่ โอ้ย ขวบบ่ละลูก แบ่งกัน อีน้อยเอ้ย แบ่งให้น้อง อันนั้นกองไป ไปยกทั้งผู้นั้นผู้นี้ แบ่งให้กันลูก แบ่งกันกินลูก แม่ใหญ่เกียวเบิดเงินแล้ว มื้อนี้เบิดงบเท่านี้ลูก
เออ พอดีเบิดแล้ว
แบ่งให้ แบ่งให้
แม่แบ่ง
แบ่งให้ลูก แบ่งให้เอื้อยหมวย
กินหมดไว
หลายเฮ็ดได้จะไปหาข่มห้องนั้น สาวหมวยอัน
หมวยบ่ได้ อันนั้นลูก ข่มได้ หมวยตักอยู่ ตักอยู่
อาเต้และแขนศอกอาเต้น่ะ
เตะไปข่มกุบลง
เอาเห็นได้ลูกอะนะ ป๊าด สมงมแท้ลูก ไปเช็ดดังให้น้องแหน่ลูก เช็ดดังให้น้องแหน่
บ่วงเฮาเด้ บ่วงเฮา
พูดไปป้องไว้
เตะ เตะ
บ่เตะ
เตะ
เตะบ่ใส่บ่วง
เอาบ่วงมาใหม่ เงยขึ้นมาก่อน เงยขึ้นมาก่อน
ปรุงก่อน
เงยมาเช็ดดังลูก เพิ่นก็เป็นหวัดนี่พี่น้องเอ้ย เอกส่งเป็นหวัด
น่าจะบ่เสียนั่นแหละ
โอ้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นซดน้ำ
ปรุงเลยจ้ะ ใส่พริกเยอะ บ่ใส่ก็
อันนั้นเด้
สำหรับพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่ก็เดี๋ยวขอขอบคุณทุกๆ ท่านเด้อพี่น้องเด้อ สิมาชมช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียว อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็งทุกๆ ท่านพี่น้องเอ้ย มาถึงปัจจุบันนี้เนาะ แม่ใหญ่เขียวก็ดีใจนำหลาย ที่
เป็นน้ำแดงเด้อ
คอมเมนต์ ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกๆ วันพี่น้องเอ้ย
ใส่หลายเด้อ
สุขภาพเข้มแข็งรวยๆ ทุกๆ ท่านพี่น้องเอ้ย
มันแดง
น้องถูกหน่อยได้ยัง น้องต้อง
แดง
โอ้ย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย จนบ่ยั้งได้ น้ำก็จนบ่ยั้ง พอขอดนะจนบ่ยั้ง เงี่ยงถูกไอ้ใส่อีก พระเอกช่องนะพี่น้องเอ้ย จนบ่ได้ยังพอดีพี่น้องเอ้ย สังเกตนำกันพี่น้อง โอ้ จนบ่ได้ยัง
มันสิตกแตก
ยังแต่ถ้วยเปล่า โอ้ย พระเอกซ่องเฮ็ดแล้ว พอจะบ่จักหนุดจักขามลูกเนาะ หิวแฮง
เอาอีกไหม
เอาอีก เอาอีกใหม่อีกบ่ลูก
โอ้
บ่ลูก
ความถ้วยเลยวะ
เอาอีกไหม
เออ เอาอีกใหม่ ป๊าดโถ พี่น้องเอ้ย สิได้เอาอีกใหม่อีกได้นี่ได้
ปลาบ่ล่ะ มวยเป็นปลาบ่
ขอบใจลูก ขอบใจหลายๆ
ใจพี่บ้า
อ่ะ พี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่แม่ใหญ่เขียวสิปลดคลิปไว้นี่ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวนี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจสู้ๆ พี่น้องเอ้ย แล้วจะเฮ็ดแบบสั้นลูก เอาเลย พระเอกช่องเอ้ย อายขายหน้ากระโดดพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายสุดขออวยชัยให้พรคุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลก จงบันดลบันดาลปกปักรักษาของพวกท่านให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรือง สุขกายสุขใจด้วยเทอญ สาธุ สบายดี แม่ใหญ่เขียวก็มีสมาธิแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวอยู่หัวหลานชายก็พอแฮงพี่น้องเอ้ย อ่ะ ขอโทษขออภัย